สวัสดีค่ะทุกคน คุณย่าวัยเก๋ากับคุณหลานโนเบล จะพาทุกคนไปเที่ยวเขาใหญ่กันนะคะ เดี๋ยวตามกันนะคะ บ๊ายบายค่ะ จ้า ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ จุดแรกเลยค่ะ คุณย่าวัยเก๋ากับคุณหลานโนเบลนะคะ จะพาทุกคนมากราบสักการะนะคะ หลวงปู่ทวดค่ะ ใหญ่ที่สุดนะคะ ของเขาใหญ่นะคะ แล้วก็ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะคะ เดี๋ยวทุกคนตามมาเลยนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมหลวงปู่ เห็นไหมหลวงปู่ว่าองค์ใหญ่เลย นั่นเลยค่ะ นะคะ ที่นี้ก็มีร่มให้เรากางด้วยเห็นไหมคะลูก หลวงปู่ทวดองค์นี้นะคะ ใหญ่ที่สุดนี่มีความสูงถึง 111 เมตรเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าเหลืองอร่ามสวยงามมากเลยค่ะ มีร้านค้าเยอะเลยนะคะ ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ คนก็จะเยอะมากเลยนะคะ นี่เห็ดทอดด้วยเห็ดอบ ค่ะ มีหมูทอดมีเห็ดนะคะ เห็ดทอด อันนี้ก็เป็นโตเกียวค่ะ มีหลายหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ
ทำไมมันไม่ชอบอ่ะ
อันนี้ก็รับคนสิทธิ์คนละครึ่งด้วยร้านบ้านนอกเห็นไหมคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย มัมเนื้อนะคะ อยู่น้ำไม่เอ่ยมีน้ำขายด้วย นี่อะไรอะไร อะไรเขาเอาไว้ไล่แมงวัน เห็นไหมคะ คุณหลานชอบเลยนี่ชอบไหมคะ อันนี้คุณหลานชอบไหมคะอันนี้อะไร เอาไหมคะ นี่อะไรคะอ๋อคุณหลานชอบค่ะมันเป็นลูกอมนะคะ ใช่ไหมคุณหลานโนเบลชอบแบบนี้เหรอคะ เอ๊ไปไหว้พระก่อนค่ะ จ้ะ เดี๋ยวไหว้พระก่อนนะ นี่ตัวอะไร ตัวอะไร ตัวอะไร รู้จักไหม ผึ้งนี่ผึ้ง น้ำผึ้งค่ะมีน้ำผึ้งสดๆนะคะจากป่าเขาใหญ่เลย จุดแรกเราก็จะไป ไหว้หลวงปู่ทวดก่อนนะคะเสร็จแล้วก็บริเวณรอบๆก็จะมี ช้างเผือกค่ะเดี๋ยวเราไปสักการะหลวงปู่ทวดแล้วนะคะเราก็มาลอดใต้ท้องช้างค่ะนี่เป็นช้างเผือกนะคะเพื่อเสริมสิริมงคลค่ะทุกคนนะคะใครอยาก เสริมสิริมงคลก็มาลอดใต้ท้องช้างเผือกได้นะคะ เดี๋ยวจะพาคุณหลานไปไหว้พระก่อนนะคะจ้าเหมือนตัวใหญ่ช้าง ใช่ไหมคะดูสิช้าง นู่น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 โอ้โหไหนดูสิ ช้างนี่ ช้าง ค่ะทุกคนตอนนี้ก็มาถึงที่จุดไหว้สักการะบูชาหลวงปู่ทวดแล้วนะคะก็จะมีที่บูชานะคะ สำหรับประจำวันค่ะทุกคนชุดละ200นะคะก็เราก็มากราบไหว้สักการะบูชาขอพรกันก่อนนะคะตอนนี้ วันพุธกลางคืนค่ะ ฝากไว้ก่อนนะคะ หลังจากไหว้หลวงปู่ทวดแล้วนะคะเดี๋ยว คุณย่าวัยเก๋ากับคุณหลานโนเบลจะไปลอดใต้ท้องช้างเผือกตรงนู้นด้านนู้นนะคะทุกคนตามมาเลยค่ะ ทุกคนคะตามมาเลยค่ะเดี๋ยวเราจะไปลอดท้องช้างเผือกกันนะคะ หลังจากเราไหว้พระหลวงปู่ทวดแล้วนะคะคุณโนเบลสนใจไหมคะชอบใช่ไหมคะ ทูจ้า ทูจ้าอุ้ยนกนกเห็นไหมคะนกบินนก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 นั่นนกออกมาจากหลวงปู่เห็นไหมคะ โอ้โนเบลไหว้พระแล้วนะคะเดี๋ยวไปลอดท้องช้าง ช้าง ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวโตไม่เบาจมูกยาวยาวเรียกว่างวงมีเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างามีหูมีตา หางยาว แหมใช่นู่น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  ค่ะ ก่อนจะเริ่มลอดใต้ท้องช้างเผือกนะคะ เขาก็ให้เราท่องนะโมสามจบนะคะบูชารัตนตรัยก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานค่ะ แล้วก็ลอดใต้ช้างนะคะ ท้องช้างนะคะ เพื่ออะไรคะทุกคนเพื่อดลบันดาลขอโชคขอลาภวาสนา เงินตาแล้วก็ปัดเป่าเสนียดจังไรนะคะ เดี๋ยวเรามาลอดใต้ท้องช้างกันค่ะคุณโนเบลอยากลอดใต้ท้องช้างใช่ไหม ใช่ไหมคะ ไปเลย จ้าหลังจากเราได้ลอดใต้ท้องช้างเผือกแล้วนะคะ ทุกคนก็ได้สิริมงคลกับตัวเราเองแล้วนะคะ เราก็จะไปพักทานอาหารตอนเที่ยงกันนะคะ หิวแล้วคุณโนเบลหิวแล้ว กินอะไรดีค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ตอนกลางวันคุณย่าก็ไปทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุโขทัยค่ะนะคะ ก็อร่อยดีค่ะที่เขาใหญ่เนี่ยนะคะ แล้วก็ต่อด้วยมื้อเย็นค่ะ ทุกคนคุณย่าก็ไปทานข้าวต้มหลักเฮงนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ ก็อยากขอให้ทุกคนติดตามคุณย่าวัยเก๋าอีกนะคะ ว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันอีกสำหรับคืนนี้คุณย่าขอพักร่างก่อนนะคะ ที่นี่ค่ะ Good night ค่ะ ทุกคนติดตามคุณย่าด้วยนะคะ ขอกำลังใจเล็กๆหน่อยนะคะ บ๊ายบาย